รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับผมพลสิริพลสิรินินากุลนะครับกับรายการกบนอกกะลานะครับถ้าพูดถึงการเดินทางด้วยเครื่องบินนะครับในปัจจุบันเนี่ยก็จะรองรับผู้โดยสารได้มากขึ้นนะครับโดยเราจะเห็นว่ามีเที่ยวบินนะครับเส้นทางเพิ่มขึ้นแล้วก็มีสายการบินมากขึ้นนะครับโดยเฉพาะ low cost ก็จะสามารถเข้าถึงนะครับทุกกลุ่มเป้าหมายนะครับทุกชนชั้นทำให้ปัจจุบันนะครับวันหนึ่งเนี่ยบนหัวของเรานะครับมีเครื่องบินบินอยู่บนฟ้านะครับเฉพาะในเมืองไทยเนี่ยเป็นพันๆลำเลยครับ
โดยเฉลี่ยนะคะ 24 ชั่วโมงอยู่ที่ประมาณ 750 ไฟลต์ต่อวัน
750 ไฟล์ต่อวัน
ใช่ค่ะ
แสดงว่ามีคนเข้าออกประเทศเราเยอะมากนี่เฉพาะสุวรรณภูมินะครับ
ใช่เฉพาะสุวรรณภูมิ
โอ
ที่เดีย้วเลย
แล้วสำหรับเครื่องบินหนึ่งลำนะครับที่จะเดินทางไปสู่จุดหมายได้อย่างปลอดภัยจะต้องมีขั้นตอนอะไรบ้างแล้วมีใครอยู่เบื้องหลังบ้างและบนท้องฟ้าอันใหญ่มหาศาลของเรานะครับเขามีการแบ่งการจัดการอย่างไรบ้างครับ
คนนี้แหละค่ะจะเป็นคนที่คุยกับนักบินโดยตรงเลย
มาที่ controller ครับ
การตัดสินใจจะต้องฉับพลันทำยังไงก็ได้ถ้าเกิดมีเหตุฉุกเฉินให้เครื่องลำนั้นกลับมาลงที่สนามบินให้เร็วที่สุด
พบกับเรื่องราวทั้งหมดได้ในกบนอกกะลาวันนี้ครับ ไป ตอนนี้นะครับผมอยู่ที่บริษัทวิทยุการบินแห่งประเทศไทยนะครับเราจะมาหาคำตอบกันว่าการจัดการนะครับเครื่องบินจราจรบนอากาศเนี่ยเขามีฝ่ายไหนเข้ามาเกี่ยวข้องบ้างแล้วจะมีขั้นตอนอย่างไรบ้างนะครับที่จะทำให้เที่ยวบินของเรานะครับเดินทางไปสู่จุดหมายโดยปลอดภัยครับ การที่เครื่องบินลำหนึ่งนะครับจะออกเดินทางจากต้นทางไปสู่ปลายทางโดยปลอดภัยเนี่ยจะต้องมีองค์ประกอบอะไรบ้างครับ
ส่วนแรกก็จะต้องมีสายการบินหรือว่าเครื่องบินนะคะ
ครับผม
ส่วนที่2ก็จะต้องมีสนามบิน
ครับ
หรือท่าอากาศยานสำหรับให้เครื่องบินบินขึ้นบินลงนะคะ
ครับ ครับผม
ส่วนที่3ก็คือส่วนสำคัญนะคะที่เราให้บริการอยู่ก็คือ
ครับ
การควบคุมจราจรทางอากาศ
การควบคุมครับ
โดย เจ้าหน้าที่ควบคุมจราจรทางอากาศ
สำหรับการควบคุมจราจรทางอากาศนั้นนะครับ เกิดขึ้นครั้งแรกที่สนามบินครอยดอนในกรุงลอนดอนประเทศอังกฤษเมื่อราวๆปีพุทธศักราช 2464 พูดง่ายๆ ก็เกิดขึ้นมานานกว่า 90 ปีแล้วครับ และหลังจากนั้นก็เริ่มมีการใช้ระบบควบคุมจราจรทางอากาศไปยังสนามบินอื่นๆ ทั้งในยุโรปและอเมริกา โดยในระยะแรกนั้นเป็นเพียงการควบคุมการขึ้นลงของอากาศยานในบริเวณโดยรอบสนามบินเพียงเท่านั้น ส่วนการควบคุมจราจรทางอากาศในประเทศไทยก็เริ่มขึ้นมานานแล้วเช่นกันครับ คือเริ่มขึ้นตั้งแต่พุทธศักราช 2491 หรือ 66 ปีที่ผ่านมาครับ
การจัดการจราจรทางอากาศเนี่ยคือถ้าจะให้อธิบายให้เข้าใจง่ายๆเนี่ยก็คือว่า
ครับ ครับผม
เหมือนกับ เวลารถวิ่งอยู่บนถนนเรามีไฟเขียวไฟแดง
ครับ อืม
นะคะเพื่อที่จะ จัดการจราจรให้รถ วิ่งรถหยุด
ครับ
อันนั้นเพราะอะไรเพราะเพื่อที่จะว่ารถจะไม่ให้รถชนกัน
อืม ครับผม
วิทยุการบินก็เหมือนกันวิทยุการบินเนี่ยให้บริการจราจรควบคุมจราจรทางอากาศเพื่อที่จะให้
ครับ
เครื่องบินบิน ต่างเวลาต่างความสูงต่างทิศทาง
อืมอืม ครับ
3สิ่งนี้จะทำให้เครื่องบิน บิน ไม่ชนกัน
อ๋อที่ครับ
นะคะอันนี้เป็นภารกิจหลัก
การดูแลเครื่องบินที่บินอยู่บนท้องฟ้านั้นนะครับ จะแบ่งการดูแลออกเป็น 3 ส่วนด้วยกัน โดยแบ่งการดูแลตามระดับความสูงของการบินครับ เริ่มจากส่วนแรกคือการควบคุมจราจรทางอากาศบริเวณท่าอากาศยาน หรือว่า Aerodrome Control Service ส่วนนี้จะควบคุมดูแลเครื่องบินที่อยู่ในรัศมี 5 ไมล์ทะเล หรือประมาณ 9 กิโลเมตร รอบๆสนามบิน ความสูง 2,000 ฟุต หรือประมาณ 600 เมตรจากพื้นดิน ส่วนที่ 2 ก็คือส่วนความรับผิดชอบของการควบคุมจราจรทางอากาศเขตประชิดท่าอากาศยาน หรือ Approach Control Service โดยมีขอบเขตรัศมีประมาณ 30 ไมล์ทะเล หรือประมาณ 55 กิโลเมตรจากสนามบิน ความสูง 11,000 ฟุต หรือประมาณ 3.3 กิโลเมตรจากพื้นดิน และส่วนที่ 3 ก็คือการควบคุมจราจรทางอากาศตามเส้นทางการบินทั่วเขตประเทศไทย หรือ Area Control Service ที่จะดูแลตั้งแต่ความสูง 11,000 ถึง 45,000 ฟุต หรือประมาณ 3.3 ถึง 13 กิโลเมตรครับ
พี่เต้ครับการที่เครื่องบินลำหนึ่งครับจะออกเดินทางจะต้องมีขั้นตอนอะไรบ้างอะครับ
ถ้าอยากรู้นะคะเราก็ต้องไปที่สนามบินเลยค่ะแล้วขั้นแรกนะคะทางสายการบินจะต้องทำ flight plan หรือว่า แผนการบินมาให้ทางวิทยุการบินก่อนค่ะ
การจะเรียนรู้เรื่องการควบคุมจราจรทางอากาศให้เห็นภาพได้ดีที่สุดนั้น แน่นอนครับว่าต้องมาที่สนามบิน เพราะฉะนั้นเราจึงได้เดินทางมาที่สนามบินดอนเมืองครับ ซึ่งที่นี่เราคงได้คำตอบนะครับว่าก่อนที่เครื่องบินจะออกสู่ท้องฟ้าในแต่ละครั้งนั้น ต้องมีขั้นตอนวิธีการยังไงบ้างครับ
ต่ายครับสำหรับขั้นตอนแรกในการออกเดินทางโดยเครื่องบินเนี่ยแหละครับคือ Flight Plan ใช่ไหมครับ
ถูกต้องแล้วค่ะ
Flight Plan คืออะไรอะครับ
Flight Plan นะคะก็คือแผนการบิน
อืม
ที่สายการบินเนี่ยจะต้องมีการวางแผนเพื่อให้นักบินนะคะ
ครับ อืม
แบบบินไปถึงสนามบินปลายทาง
ครับ
ด้วยความปลอดภัยอะค่ะ
อืมครับผมให้เห็นข้างหลังนี่มีเส้นอะไรเยอะแยะมากมายเลยอันนี้คืออะไรอะครับ
ตัวนี้คือเส้นทางบินค่ะ อย่างสมมติว่าถ้าเปรียบเทียบได้กับสมมติว่าเราบินบนท้องถนนเราก็จะมีถนน
ครับ ครับ อืม อ
บนอากาศก็จะเป็นเส้นทางบินตัวนี้ก็คืออยู่น่านฟ้า
ืม
มันจะแบ่งออกเป็น2สีนะคะ สีดำกับสีแดงที่ของคุณเห็น
ครับ
ก็คือมันจะมีเส้นที่เป็น
อืม
domestic route นะคะแล้วก็ที่เป็นสีแดง
ครับ
ส่วนสีดำนะคะเราก็จะ ident ถึงก็จะเป็น inter route หมายถึงว่าออกไปต่างประเทศค่ะ
อ๋อก็คือในประเทศกับต่างประเทศใช่ไหมครับ
ต้องค่ะ
สำหรับขั้นตอนการทำแผนการบินนะครับ จะเริ่มการวางแผนเส้นทางการบินจากทางสายการบินหรือว่านักบินเอง โดยในแผนการบินนั้นจะต้องระบุข้อมูลต่างๆ เช่น รุ่นของเครื่องบิน สนามบินปลายทางที่จะไป สนามบินสำรอง ปริมาณน้ำมันเชื้อเพลิง และข้อมูลสำคัญสำคัญอีกมากมาย ซึ่งขั้นตอนนี้ถือว่าเป็นขั้นตอนที่สำคัญมากก่อนที่จะทำการบิน หากไม่มีแผนการบิน เจ้าหน้าที่ก็จะไม่อนุญาตให้ทำการบิน เพราะว่าอาจทำให้ไม่ปลอดภัยต่อการเดินทางนั่นเองครับ
พอเราได้ข้อมูลหรือว่า plan ทุกๆอย่างแล้วครับข้อมูลจากตรงนี้นี่เราจะส่งไปที่ไหนต่อครับ
ค่ะ ก็คือส่งไปให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
อืม
นะคะ หน่วยงานที่เกี่ยวข้องของเราก็มีหอบังคับการบิน
ครับ
นะคะ ก็คือจะคอยควบคุมในณสนามบิน ส่วนที่2ก็คือไปที่ approach ก็คือตัวนี้จะคือรอบในของ Bangkok FAR ของเรา
ครับ
แล้วก็ไปที่การท่าอากาศยานหรือเจ้าของสนามบินในแต่ละสนามบินนั้นๆนะคะและสุดท้ายก็คือส่งกลับไปที่สายการบินนะคะ
ครับ ครับผม อื
เพื่อที่
ม
Flight Dispatcher ตรงนั้นเนี่ยจะนำข้อมูลตรงนี้ค่ะ ไปบีฟให้กับนักบินอีกทีนึงค่ะ
ครับ
ถึงตอนนี้เราก็ได้รู้จักกับแผนการบินกันไปแล้วนะครับ แต่ก่อนที่เราจะไปดูขั้นตอนของการจัดการจราจรของเครื่องบินที่อยู่บนท้องฟ้า เราจะไปดูการเตรียมความพร้อมของนักบินก่อนออกเดินทาง ว่าจะมีขั้นตอนวิธีการอย่างไร ที่จะทำให้สามารถเดินทางไปถึงจุดหมายปลายทางได้อย่างปลอดภัย ติดตามได้ช่วงหน้าครับ
จริงๆ เราจะมีจุดที่ต้องดูทั้งหมดตามตำราเนี่ยก็คือ 21 จุดหลักๆ
ครับ
นะครับ
21จุด